สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับสู่ Grace Maneerat Channel นะคะ ตอนนี้คือตื่นเต้นมาก ขอบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เป็นครั้งแรกที่ได้พัสดุนี้มานะคะ ก็คือ พัสดุ fc ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเราตัดแอบตัดไปแล้วนะคะ แอบตัดไปแล้ว อุ๊ยแอบตัดไปแล้วนะคะ เพราะว่า มันตัดยากนิดนึง ก็เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตัดไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าของข้างในคืออะไร แต่พอเขย่าดูแบบของโคตรเยอะอะแบบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น อันนี้ถึงพี่เกส Grace Maneerat แต่ไม่ โอเค อันนี้ส่งมาแบบรทบนะคะ ถ้าใครอยากส่งมานะคะ ก็สามารถ เอ่มเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ไว้ที่คอมเมนต์กับ description box นะคะ ไปดูกันได้นะคะ ส่งมาเยอะๆนะเกซี่ชอบของฟรี เดี๋ยวเราไปดูของข้างในเลย คือแบบพูดเร็วมาก ตอนนี้นะคะ เปิดกันเลยนะ อันนี้มีการแบบพักนิดนึง โอ้ ว้าว เกซี่ เกซี่ เอิม ว้าว อันนี้ อันนี้แบบไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนแต่เรามาดูชิ้นแรกกันก่อนเลย เราจะมาดูที่สกูชี่นะคะ อันนี้ นุ่มสลมมาก สกูชี่แอปเปิลทองนะคะ นี่เลยค่ะของกูดี้กูดนะคะ นางมีความนุ่ม slow มาก ว้าว I love you ตัวแรกนะคะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นสกูชี่เหมือนกัน อันนี้น่าจะใช่นะ เห็นนุ่มๆ นี่นะคะ ขนมปังแผ่นนะคะ อันนี้เป็นแท็ก หน้าแบบว่า <laughs> ขอบคุณมากๆเลย ชอบสกูชี่ที่ส่งมาแบบน่ารักจริงๆ ต่อไปนะคะจะเป็น แว่นคุณแม่ค่ะเพื่อน น่ารัก อันนี้นะคะขอบคุณมากๆ คือแบบมันสวยอะ สวยมากไม่เหมาะกับเราเลย แดงอีกโอเคว่าตัวเองอีก อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ จะเป็นโน้ตก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโน้ตเขียนว่า Squishy Tag นะคะ แต่ขอโทษนะคะ เกซี่ไม่รับ Squishy Tag แล้วครับ ขอโทษก็ขอโทษจริงๆครับ เกซี่ไม่รับแล้วนะคะ ขอโทษ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งโอเค ต่อไปนะคะ จะเป็น โน้ตเขียนว่าจุ๊บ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 ขอบคุณค่ะ thank you hello thank you นะคะ ต่อไปเลย จะเป็นนี่กระชับปอง กลัวคลิปจะนาน กระชับปองนะคะ ว้าว เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อันนี้ special จริงๆอ่ะ มีโน้ตให้ด้วย ขอบคุณพระเจ้า ว้าว เขียนว่า love นะคะ อันนี้เขียนว่ารักนะจูบ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็อันนี้ห้ามลง YouTube ค่ะ โอเคค่ะ ไม่ลงนะจ๊ะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่ ชอบ ชอบดูช่องพี่มาก คือแบบ คือแบบ แบบมัน special อะ โอ๊ยนี่นะคะจะเป็น bracelet ที่ให้มานะคะ เป็นมุกฟุ้งฟิงมากๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยเนอะ ต่อไปค่ะจะเป็น นี่พอแฟรงนะคะ เป็นแบบแขวนแขวนคอ พอดีมันไม่มีที่ใส่ ไอ ดี อยู่พอดีเลย ก็ขอบคุณนะคะ แบบให้มาแบบ perfect timing มากๆ ต่อไปจะเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมหมดแล้วมั้ง ปกติเราจะชอบกินลูกอมแบบตอนทำการบ้านก็ แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ต่อไปครับจะเป็น pen I have an apple อ๋อ apple pen นะคะ อยากจะมาเล่นอีกก็อันนี้นะคะจะเป็นสีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะ ของใหม่ ของใหม่ ว้าว สีแบบสวยงาม ขอบคุณนะคะ แคสซี่ไปใช้ได้นะจ๊ะ เป็นของที่ดี ต่อไปจะเป็นนี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ ถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ นี่อ่านภาษาจีนบอกออกอะ <laughs> เป็นคนจีนแต่อ่านไม่ออก ต่อไปนะคะจะเป็นโน้ต มีสองอัน คือเราชอบโน้ตอะชอบอ่านอะ ฮัลโหลค่ะพี่เกหนูชอบพี่มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นโน้ตที่ลงได้ค่ะ แค่จะบอกว่าสกูชี่ที่ส่งมาชอบไหม ชอบมากค่ะเพื่อน อย่าลืมบอกนะบาย บาย ขอบคุณมากๆนะครับ ต่อไปจะเป็นโน้ตอัน โว้ colorful มาก นะคะ ฮัลโหลพี่เกรซ หนูเองที่ชอบคุยกับ พี่ในไลน์ไงคะ ถ้าพี่จำได้ค่ะ ถ้าพี่จำได้นะ เป็นครั้งแรก ครั้งแรก เขียนผิดนะลูก <laughs> เลยนะ หนูชอบพี่เกรซมากๆเลยนะคะ อ่ะ ครั้งนี้หนูส่งครั้งแรกเลย แต่ไม่รู้ว่ามีคนส่งมาให้กี่คนนะ <laughs> พี่ลง YouTube ด้วยนะคะ ฝากช่องหนูหน่อยค่ะ ล้อเล่นหนูไม่มีช่อง แซด จะรีบส่งของไปให้นะคะ อาจจะไม่เยอะ Are you serious? มันไม่เยอะเลยไง เออ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ของต่อไปก็จะเป็นกระเป๋า My Melody คือเหมาะกับสงกรานต์มากใส่โทรศัพท์นะคะ ขอบคุณมากๆ โอ้ห้านาทีละ โอ้โอ้ ต่อไปนะคะ จะเป็นโน้ต ห้ามลง YouTube โอเค พอ <laughs> ต่อไปจะเป็นหนังสือนะจ๊ะ เผื่อเกซี่อ่านไม่ออกนะคะ มีมากมายนะคะ ขอบคุณมากๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ส่งมา ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ถ้าใครอยากส่งมาอีกก็ เชิญค่ะ เกซี่ไม่ว่ากัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย